มา กินแล้วก็มันสิคว่ำกะละมังเนาะค่ะเนาะ โตโตเพิ่นก็สิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ กินแล้วก็คว่ำกะละมัง นี่ค่ะ เฮาก็เอาฮำให้โตโตกินเนาะจ้ะเนาะ โตโตเพิ่นกินฮำ สองป่วนก็แล่นมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แล่นมา อยากกินฮำในหนองงัวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวโตโตเขาสิจัดการแล้วดอก กินฮำแล้วค่ะ กินฮำแล้วก็ฮ้องหาผู้สาว สิถืกแส้ใหญ่แล้วบัดนี้ กินฮำแล้วก็ฮ้องหาแต่ผู้สาว หญ้าก็บ่กินค่ะ ผู้บ่าวโตโตของเฮา เพิ่นน้องหมาก็วุ่นวายเนาะค่ะเนาะ นี่ เดี๋ยวเขาสิเหยียบเอา ไปหยาดฮำเขากินเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ท้องฟ้าเนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้าสดใส มีเมฆบางๆเนาะค่ะ เช้ามีฝนปรอยๆลงเล็กๆหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ อากาศก็เย็นเนาะจ้ะเนาะ ใต้สวนพร้าวเฮาเองเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ บรรยากาศเก่าๆ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ท้องนาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็โตโตรีบกิน ผุ้นงัวเขาขึ้นมาแล้ว งัวฝูงใหญ่เขาขึ้นมาแล้ว เขาจะได้เข้าบ้านกันเด้อ รีบกินนะจ้า รีบกินนะ ค่ะ ตัวป่วน เจ้าโอเลี้ยง เจ้ากาแฟดำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไปหยาดฮำเขากินเนาะค่ะ หยาดฮำเจ้าโตโตเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เฮ้ย โอเลี้ยง กาแฟดำ บ่ย้านโตโตบ่นั่น เขาเหยียบบ่เด้อ ซอยเหลือบ่ได้เด้อ สิบอกให้เด้อ เห็นบ่ กินแล้วก็มันสิคว่ำกะละมังเนาะค่ะเนาะ โตโตเพิ่นก็สิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ กินแล้วก็คว่ำกะละมัง นี่ค่ะ โตโต สองป่วนก็ไปกินฮำเหี่ยจากเขาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ